สวัสดีค่ะ น้องถุงเงิน น้องถุงเงินสวัสดีครับก่อนลูก
ทำไงครับ
จ้า
ครับวัน
วันนี้น้องถุงเงินจะมาใส่บาตรค่ะ
เออสวัสดีครับมาเริ่มกันครับ
สวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้น้องถุงเงินจะมาใส่บาตรนะคะ จ้านี่ <laughs>
มุ่น ครับ
เอา
รถมากเสียพี่นะ
ทางไหน ทางไหนยังสิแจ้ง
อ่า
จ้า
ไปกันนะ
เดี๋ยว
อ่าฮะ
อ่าวันนี้น้องถุงเงินจะใส่บาตรนะคะ อ่า
เจ็บ เจ็บเลย ดูเนาะ เจ็บอ่ะ
อ่า รับหน่อยค่ะ รับค่ะ จ้า
เจ็บเลย
อ่า จ้า
เจ็บถึงรถตัว
วันนี้ขอให้น้องถุงเงินจงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ
เขาว่าท่านเขาว่าท่าน ตื่นจ้า
<laughs> จ้า อ่านั่งรับพรเร็วลูก
ลงเลย ไปหลัง ไปเออนั่งลงเออ
อ่า นั่งลง
นั่งลงกินบ่แจก เออดีเออโอเค
ตำทั้งนั้นอ่า
เดี๋ยวเด้อนั่งลง นะครับ
เออ ให้อาจารย์ จ้า
เอ อ
จ้า
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สีลิสนิจังวุธาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
จ้า ขอให้น้องถุงเงินจงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ บุญรักษาค่ะ
เดินไปก่อนนะ จะได้หรอบอก
เสร็จแล้ว
เจ้าหน้าที่
หลังจากใส่บาตรเสร็จก็จะพาน้องถุงเงินเดินออกกำลังกายจ้า
เอา เอา
ผักชะอมค่ะ แล้วก็ผักชูรสค่ะ ตามรั้ว
โอ้ย เอา เอา
อืมยายเพิ่นว่าถุงเงินคือหล่อแท้
เอา
อืม
โอ้ย
ด่าง ดูด่างสิ
สูง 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 สูงเลยสูง สูง ขาขึ้นสูง สูง
เออ
จับลงครับ
โอ้ย
จับลงครับ จับช่วยออกกำลังกาย เร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เออ
ออกกำลังกายก่อนเฮ้ย
สวย
เฮ้ย เฮ้ย
ดูไอ้ด่างสิ
เต้นสวยเลย
มากวนพี่ถุงเงินดู
สวยเลยเต้นสวยเลย
ดูดูไอ้ด่างสิ
อ่า โยกสวยเลยโยกสวยเลยบรรยากาศตรงนี้นะมันเห็นวิวดีเฮ้ย สวยเลยสวย สวยเลยสวย เต้นสวยเลยเต้นสวย เต้นเลยเต้นเลยเต้นสวย เต้นสวยเลยเต้นสวยเลย เต้นสวยเลย โอ้โหกินมะขามเอาเอาหิวกินก้อนเอามา
อาบน้ำ อ่าเอากินผักกระเฉดอีก
นี่แหละเออนี่แหละรางวัลนี่แหละรางวัล
<laughs> อ่า
มาขนมให้น้องเลย
อ่าละ
เอาให้พี่ถุงเงินเลยขนมอ่ะ ดูดูไม่อยากขนมเล็กน้อยนี่
เอ้ย
ที่ไม่อยากขนมเล็กน้อยนี่
ไอ้แบ่งขนมพี่ถุงเงินไหม
อยากขนมเล็กน้อยนี่
เออ
อะไรปะ นี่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  นี่อยากขนมเล็กน้อยนี่มา ฮะฮะ
กินขนมพวก อยากขนมเด็กเนาะ
อยากขนมเล็กน้อย
<laughs>
ถุงเงินเอาขนมไปเลย นั่น
ฮ่า
หมดเลย
ฮ่าทำไมหนาแป๋วเลยวะ
ดูดูดูเจ้าของเขาตาแป๋วใส่แล้วเนี่ย ดู
ของขนม
คนสวย
อีดัง
มา
มันไปเลี้ยหูมันที่หยัง
มาแล้วมาพาออกกำลังกายจะเข้ากัน
หนึ่งไปจัดการมันดิมัน
มาไป มา
อุ้ย
มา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 
บาย
มามา
หางหายไปใส่หมด
<laughs> สีละ
ฮะ
สีแล้ว
อ๋อเอาได้นั่งเลยครับ ยืนโชว์กันนะยืนโชว์ความรอกันนะมา เอา action ก่อนเลยบุดบุด
ผมแม่ โอ
ผมยาวยาว
ดู
้ผุดถึงเงิน
ดู
ยังรอเลยเออรอบ่
ดู แอกรอเลย แอกรอแล้วสูงเลย
เอ้ยอีดัง
ยางก็ยังไม่นึกบวชบวชไว้เลยยางนี่
โอ้ ย
โอ้ย
อันนี้ก็ยาเขากล้องน้ำพีถุงเงินอีกดังนี่
ยางก็จะอีหยัง
อืม
อีดังก็อยากมาเฟื่อเว้ย
เออ
เพื่อนซีอ่ะ
มาแล้วมา
เออแฟนคลับเนาะไปทางใดก็แลนน้ำก้น
ยางนี่
อืม
มันก็บ่ตีหมา
อ่ะสูงอ่ะยกขาแล้วสูง สูง อ่า action ไว้
โอ้เก่ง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 
action ไว้ อ่า action ไว้
อืม
สูง action ไว้สูง
เออ
โอ้สวย
เออ
โอเค
อ่า
หนึ่งเนาะ
กินยาได้ไล่ด่างกับไล่เอา
ได้แม่นอีดังอ่ะ
เหยียบอีด่างนะ
<laughs> อีดังมันกับบ่ยานเนอะ
มันก็บ่เอางวงตีหมา <laughs> มันย้านหมากัดมัน
เออ คันงัวจะที่ใจแล้วงัวตีเลยเลย
เอากินมือพระเกษตรนี่
เออ
แม่นงัวนะงัวซนแล้วหมานี่
เออ ไอ้
ไห้ <laughs> พี่ถุงเงินกินอยู
เลยกิน่มือพระเกษตรเลยนะมา
อ่า
ไอ้
พี่ถุงเงินกินผักกระเฉดอยู่นะหาหน่วยสุกๆโอ้หน่วยแก่ๆเนาะ
เด้มันบ่กินอ่อนอ่อน
มาแล้วมา หาหน่วยมันนะ
ยายเอาลงเบิดแล้ว
วุดวุดวุด
คุณหาเอียงหา
บักบวบ
มากินมากิน
บวบเด้
มาลูกหลามา มาลูกหลาลูกรอเร็ว เออ หาหน่วยเกษตรมันมีแล้วมันหลุดมาแล้วต้นนั่นนั่น มามาหัวอุ่นแนวกินปุ่น มา น้ำมีหน่วยพระเกษตร นี่ต้นนี้นะนี่นี่ ต้นนี้มีอยู่ มาพี่มันเตี้ยคนบ่ ด่างนี่มันเตี้ยคนดี
พี่ฟังพี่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 
อ่ะถึง
เออ
ยับมาฟังพี่พี่ลูก
เออเออเออดึงลงเลย
เออนั่นละงานนั่นแหละเออดึงลง
เออลาวเลยวะ
หัก
หักลงรถ
ฮักอย่าว่าฮักเบิดต้นเด้อ
<laughs> อ่า อ่าลาวกินแต่อ่าหน่วย
อืม
มาละ กินดีเลยครับเกษตรนี่ โน่ อ่า
โอ้
หน่วยอ่อนบ่เอาพี่ฟังพี่ยังมีหน่วยแก่พี่
เดี๋ยวหน่วยแก
อีดำ
ของเราสีดาพ่อแล้ว
นะมาเอาโหลด
หักอันนี้ก็พ่อละละ
นี่สิเฮ็ด
อ่า
อืมได้หน่วยอ่อนมันบ่กิน เอาละ
เออไก่ไงเออ
เออ หักลุงงานใหญ่
ที่เมาอันใหญ่
พี่พาทางพี่พี่มีแต่หน่วยแก่ทางพี่
นี่มาเอาทาง
อ่า
คานมาทาง
อะไรมาพี่
มาทางพี่ลูก
มาพี่ มาพี่ มามานี่มา
อ่าเห็นว่าน่ะมีแต่หน่วยแก่เลยงานน่ะ
เออ ยังบ่กินผักกระเทียม
เออ เออ
เออนั่นมีแต่หน่วยแก่เลยลูก
มาละ กองเชียร์จะเป็นหลายนะ
เอาหน่วย
อันหนึ่งจะเป็นเบิ่งดีนะหนึ่งเนาะ
<laughs>
ขึ้นตัดตัวไม่รุ่น
น้ำเว้นกับบ่ไปเฮ็ดเบียกกับไปนอนเป่าสร้างนี่นั่นน่ะ
นอนฟัง สร้างเลยมันบ่เอามันขึ้นด้วยนะไปแม่นึง
นอนเฝ้าน้องถุงเงินอยู่หั่นล่ะ
ขึ้นมาเว้นเดี๋ยวมันสิแล่น บอกแล่นจังไดขึ้นก็เอาเหี่ยวนี่
มาละมา
เอาว่าถึง
สนใจแฟนครับสนใจแฟนครับเออเบิ่งแฟนครับเบิ่งคือหลายแต่แฟนครับคุณ
อ่าเมืองแฟนคลับอีน้องถุงเงินน้องถุงเงินโอ้ยทำไม ทำไมคนโก้อ่า
นี่ แฟนครับนี่ก็แม่นนู่นกับแฟนครับก็แม่นมาละมา
เนี่ยนี่นี่นี่แฟนคลับตัวจริงเนี่ย
นู่นนู่นก็แม่นพุ่นเต็มอยู่พุ่น
เจ้าด่างนู่น
อืม
แฟนครับใจหลายทั้งคนทั้ง
เอาบ่ถึง
จ้า
เอาว่าถึงทางทางพี่ว่าเอา
มาลาพี่มาพี่ แต่งตัวรอสิเขาป่าจะได้ทุกคนแต่งตัวรอเขาเมืองตัวมาลูกหลานมา
อ้าว
เอาอย่างก็สวัสดีคร
อ่าน้อังถุงเงินสวัสดีคร
บ มาลูกมา
ับอ่าก่อนจบคลิปนี้น้องถุงเงินฝากพ่อพ่อแม่แม่เอฟซี
สวัสดีคร
นะคัะ
บ
ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องถุงเงินด้วยนะคะ
ครับสวยสวย อ่า
จะได้ทำคลิป
สองขาขึ้นก่อนเลย
ใหม่ดีๆให้คุณพ่อคุณแม่
ฮู้
เอฟ ซี ได้รับชมค่ะ
ฮู้ ฮู้
อ่า
ฮู้
อ้อยก่อนจบอำลาค่ะ
ฮู้
จ้าขอบคุณค่ะ
อ๋อ